คือคุณชัชชาติเนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างเดียวที่แกจะตายตอนจบ ตรงความสัมพันธ์ระหว่างคุณชัชชาติกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย ถ้าแกตอบไม่ดีนะถ้าแกตอบว่าอ๋อผมยังผมเนื่องจากผมเคยทำงานมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนทำงานร่วมกันมายังคงต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กลุ่มคนกลางๆที่ ไม่ชอบทักษิณแต่เลือกคุณชัชชาติเพราะเห็นคุณชัชชาติมีความตั้งใจดี จะถอนออกมาทันที
อืม
สมมติบอกว่าอ๋อผมไม่มีผมตัดขาดจากพรรคเพื่อไทยได้คุณกับเอ่อคุณทักษิณอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ฐานเพื่อไทยจะหล่นทันที
การที่เขาสมมตินะสมมติคนจะเลือก ตาม คำชี้แนะของนายก เพราะเขาเขาหนึ่งเขาชอบนายกเขาชอบอัศวินหรือเขาไม่อยากให้ชัชชาติเป็นเออ
เป็นไปได้ทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
นะครับอย่าลืมว่ากลุ่มคนที่หนุนพลเอกประยุทธ์ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มแอนตี้ทักษิณทั้งนั้น เราก็คงจะรู้กันดีนะครับแน่นอน คือคุณชัชชาติเนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างเดียวที่แกจะตายตอนจบ ตรงความสัมพันธ์ระหว่างคุณชัชชาติกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย แกอยู่บนเขาควาย ถ้าแกถ้าวันสมมุติว่าอาจารย์สามวันก่อนการเลือกตั้งสี่วันก่อนการเลือกตั้ง มีนักข่าวหรือฝ่ายฝั่งตรงข้ามไปถามคำถามนี้ตกลงคุณชัชชาติกับความสัมพันธ์กับคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างไร เป็นผู้ว่าราชเป็นอิสระจากสองคนสองกลุ่มนี้ไหม ถ้าแกตอบไม่ดีนะถ้าแกตอบว่าอ๋อผมยังผมเนื่องจากผมเคยทำงานมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนทำงานร่วมกันมายังคงต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กลุ่มคนกลางๆที่ ไม่ชอบทักษิณแต่เลือกคุณชัชชาติเพราะเห็นคุณชัชชาติมีความตั้งใจดี จะถอนออกมาทันที
อืม
จะถอนออกมาทันทีถอนมาแล้วไปไหนอันนี้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าถอนแล้วไปไหน สมมติบอกว่าอ๋อผมไม่มีผมตัดขาดจากพรรคเพื่อไทยแล้วคุณกับเอ่อคุณทักษิณอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ฐานเพื่อไทยจะหล่นทันที
อ่าก็ไม่ได้ฐานนี้
อันนี้ครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่งที่จะทำให้คุณชัชชาติเนี่ย จะลำบาก สอง แกจะพังเพราะเพื่อน เช่น คุณชัชชาติลงหาเสียงมีผู้สมัครสกพรรคเพื่อไทยเดินตามตายแน่งานนี้
อืม
เพราะภาพชัดเจนว่าตัดสัมพันธ์ไม่ได้ หรือคนที่ดูไบพูดอะไรสักอย่างที่แสดงเห็นถึง เรายังกากีหนังเรายังกากีหนังกันอยู่นะ
เชียร์ชัชชาติอย่างนี้นะ อ่า
เรียบร้อยครับตายเพราะเพื่อนแน่ๆงานนี้
สมมติคุณทักษิณส่งสัญญาณ อาจจะได้แฟนจากเพื่อไทยเหนียวแน่นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะถอนคนที่กลางๆแล้วตอนแรกอยากจะเลือก
ใช่ครับ
กับสองก็คือคนที่ไม่ได้สนใจอะไรหรอกแต่สงสัยกลัวชัชชาติเพราะกลัวทักษิณ
ถูกต้องครับ
ไปเลือกอัศวินมา
ถูกต้องครับจะเป็นแบบเดียวกับจะเป็นแบบเดียวกับวาทกรรมตอนคุณหม่อมหม่อมกับคุณพงศพัฒน์
อ่า
ไม่ต้องการคนคนเดียวมาเป็นรองผู้ว่าคะแนนหายเลย
เพราะตอนนั้นสมัยแรกของคุณชายหมูก็ ปฏิกิริยาของคนก็ไม่ได้รู้สึก
ก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ไม่ไม่ได้ชอบคุณชายหมูเท่าไหร่หรอกครับ
ประทับใจในผลงาน อ่าแต่พอลงสมัยที่สองปุ๊บมีพงศพัฒน์ลงกับเพื่อไทยเต็มตัวนี่ก็เลยทำให้คุณชัชชาติต้องแยกตัวออกมาจากเพื่อไทยให้มันชัดเจนให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นอิสระแล้วก็จะได้ฐานที่มันกว้างมากขึ้น